คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี จะทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เศรษฐีดูไบนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ก็สำหรับเศรษฐีเองนี่ว่าจะเล่นทุนหนักๆหลายวันแล้วไม่ได้เล่นเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อยู่ในค่าย พี พี นะครับทุกคนสำหรับวันนี้มาเย็นๆเลยนะ สี่โมงใช่ไหม ประมาณสี่โมง สามโมง สี่โมงนะครับทุกคนนะเกมบ้านไก่นั่นเองนะ โอเค สามโมงห้าสิบนะครับ ก็ใกล้ๆจะสี่โมงผมก็จะบอกเวลาเป็นชั่วโมงไปเลย หรือไม่ก็ครึ่งนะครับ โอเค เบ็ดสิบห้าไปก่อนเนาะ อ่าทุน สองพัน นะครับสำหรับเศรษฐี ไม่เจอกันนานคิดถึงกันหรือเปล่า จริงๆแล้วก็จะเจอผมในช่อง Tomorrow อยู่แล้วนะครับ Tomorrow ลงทุกวันเลย เล่นทุกวันอะเนี่ยแม่ไก่เนี่ยแพง แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบ รัวไปเลย เป็นเกม เป็นเกมที่คือเป็นเกมที่ไม่ผิดหวังอะ บางทีแบบหน้าลายมัน มันดูง่ายด้วยนะครับ อย่างแรกเลย แล้วก็เข้าใจไม่ยาก เป็นเกมที่ชอบ รัวยาวๆ รัวยาวๆ บอกเลยว่าลากยาวนะครับ ระดับเศรษฐีแล้วครับน้องๆ หมดอย่างเดียวอะครับ เศรษฐีช่วงนี้ <laughs> หมดเติม หมดเติม อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวพักก่อนนะ มันไม่ไหวแล้วนะแบบเนี้ย คือแป๊บเดียวอ่ะทุกคน สี่ห้าร้อย หมดไปแล้ว โอ้ my god โอเค รัวต่อ เอาจนเข้าแล้วบอกเลย จะหมดก่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห มาแค่สองเอง โชว์ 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 อุ้ย มาสองจริงๆอ่ะ แต่ scatter เกมนี้นะ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งสามห้านะครับ ลงช่อง หนึ่งสามห้าเนาะ โอ้โห ทุกคน ต้องเพิ่ม bet แล้วไหมเนี่ย จังหวะนี้ bet ยี่สิบไป ลองดูนะครับ เผื่อจะเข้า bet สูงก็ได้ bet สิบห้าไม่เข้า อือหือ มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ยตอนนี้ล่วงเป็นพันแล้ว อือหือเรียบร้อยเหลือแปดร้อยแล้วครับทุกคนเข้าแปดร้อยแล้ว รัวไปอีกทีจัดไป เอาเออมาจนได้เอาแล้วเบ็ดยี่สิบครับทุกคนโอ้โหเหลือแปดร้อยพอดีเลยนะเพิ่งมาเข้า หมดไปสองไอ้หมดไปพันสองนะครับ ได้เท่าไหร่กี่หมุน สิบ สิบเอ็ดหมุนครับโอเคสวยอยู่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับทีนี้เราก็ไปลุ้นในส่วนของตัวคูณนะครับว่ามันจะลงหรือเปล่า เกมนี้ถ้าเข้า scatter แล้ว free game แล้วเนี่ยตัวคูณไม่ลงมาหรือว่าตัวคูณลงมาไม่ไม่ต่อกันหรอกคือมันไม่สวยอะ่ะ ต้องลงช่องสองสามสี่เลยนะครับตัวคูณเอออย่างเงี้ยเริ่มถ้ามาช่องสองอีกก็สวยเลย อย่างเงี้ย เออมาครับทุกคนโอ้โหเหมือนพูดแล้วมองเห็นภายข้างหน้าเลย <laughs> มาจริงด้วยอ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบไปเบาๆ เออมาเอาหุ้ยคูณมาอีกครับทุกคนหืม นี่ถ้าข้างหน้าเป็นแม่ไก่สีส้มนี่นะโอ้ยมาอีกเอารอบนี้เฉย พูดอะไรได้อย่างนั้นเลยนะครับตอนนี้รางวัลเซนสองพัน แตกครับ เรียบร้อยเอา เอเต็มช่องไปอีกรางวัลไหนไปอีกสามร้อยแปดสิบห้าครับผม นี่แหละเขาเรียกว่าเศรษฐี ต้องอย่างนี้ เมกาครับรางวัลนี้ จัดไป เดี๋ยวกดไปเลยดีกว่าไหม เจ็ดร้อยสามสิบห้าครับตอนนี้เป็น สี่พัน แล้วครับทุกคนรอบสุดท้ายสวยๆหน่อย โอเคพอได้เรื่องอยู่นะเนี่ย ก็รางวัลไหนไปอีกเท่าไหร่เอ่ยสามสี่ร้อยไหม ชึบชึบชึบ สามร้อยสี่ร้อยเอาแล้วไง ห้าร้อยยี่สิบโอ้โห เอาจนได้ครับอัดอั้นมาหลายวันกลับมาเล่นโอ้โห มาได้เฉยเลยนะครับตอนนี้เป็น ห้าพัน กว่าแล้วมั้งเนี่ย เอาทำไมมันกดไม่โอเคเอาเดี๋ยวเอาสี่ร้อย วัดต่อนะกัน นะครับ ถ้ายังไงลงไป ห้าพัน แล้วก็พอเนาะ ได้กำไรเอาไว้ก่อนนะกำไร สามพัน นะครับไม่รวมทุน ถ้าเราถอน ห้าพัน ต้องมาบ้างแหละโถ บอกเลยว่าเจ๊งมาหลายวันแล้วนะ <laughs> เบ็ดสามสิบอะ ขอเบียร์สามสิบแล้วกัน จะมาอีกไหมโบนัส โบนัส โบนัส รอลุ้นโบนัสอย่างเดียวแล้วก็ไปลุ้นตัวคูณให้ได้แบบเมื่อกี้นะ บางทีคูณมาก็ได้ตัวถูกบ้างอะไรบ้างก็ไม่ มันก็ไม่แตกหนัก มีที่ไหนครับ ทำ ทำแป๊บเดียวไม่กี่นาทีได้ตังค์สามพันนะครับ <laughs> เออ แน่นอนจริงๆ เอาไป เหลือสองร้อยเจ็ดสิบสุดท้ายครับ มันจะให้สุดท้ายหรือเปล่าเอายังไงดี มันเหมือนมันยังจะมาอยู่เลย ทุกคน ผมว่านะ ตอนนี้เหลือห้าพันแล้ว เอา เอา ไปต่อไหม ลองดู เราเล่นไม่สุดมาหลายวันแล้วมันนานๆเจอกันทีนะ อ่ะ ตัดสินใจแล้ว เพิ่ม เดี๋ยวดูเบ็ดสูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ตันยัง เหรียญต่อแถว เหรียญต่อแถวคืออะไรอ่ะ โอ้ย อ๋อ ตันเบ็ดสามพัน โอ้โห แม่เจ้าทุนเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย เราเอาแค่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เบ็ดร้อยห้าสิบไม่เอา เอ่อ สี่สิบ เอาเบ็ดสามสิบดีกว่า เบ็ดสามสิบเหมือนเดิมนั่นแหละ ทุกคนเล่นไปเบาๆ ลองวัดต่อนะครับ วัดใจ วัดใจ ก็ไม่สุดเดี๋ยวมันจะหงุดหงิด <laughs> สุดท้ายเป็นไง อยากสุด สุดท้ายร่วง <laughs> โอ้ย ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบสี่ครับ โอเค กลับมาห้าพันเหมือนเดิมเอา scatter เอ้ย โบนัสมาหรือเปล่า โอ้โหเลย เอามา เรียบร้อย ตัดสินใจมาต่อนะครับ เป็นไง โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ไม่ใช่ว่าได้แล้วจะเกลือนะ เพราะว่ามัน โอ้โห มันจะแตกหมื่นให้หรือหรือเปล่าเนาะ รอบนี้ มา มาดูกันนะครับทุกคน ลุ้นลุ้น ก็ free spin ไปที่ สิบสาม รอบนะครับ โอเค สิบสาม รอบนี้จะเป็นรอบที่เค็มหรือจะเป็นรอบที่หวานนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย บองวี่แวว หน้าลายเหมือนจะไม่มีตัวคูณลงอะ แบบเนี้ย เนี่ย มันต้องชุบชุบชุบดีหน้าลายอะ โอ้โห เราก็เล่นกันมานานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มีมาหนึ่งตัวแล้วครับ เอาว่าแล้ว มันจะต้องเป็นแบบนี้จริงๆ แตกไปให้ แตกไปให้เราแล้วรอบแรก รอบนี้ก็คือเหมือนกับเข้าเลี้ยงๆไว้ก่อนนะ <laughs> ถ้าไม่เลิกก็หมดอะ บอกเลย เราต้องดูจังหวะด้วยนะครับ เอาแม่ไก่มาเฉย โอ้โหรางวัลไหนไปเท่าไหร่เนี่ยกี่ร้อยเนี่ยสามตัวสี่ตัวเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ โอ้ my god หนักอยู่นะ ได้เยอะได้เยอะ โอเครอบสุดท้าย หมดครับเห็นไหมตัวคูณไม่ลงจบเลยเกมเนี้ย แต่ก็ยังดีได้ได้มาอีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้เราปั่นเข้าไป แป๊บเดียวเองนะ เข้าเบ็ดสามสิบเอาจนได้ทุกคน อ่ะเดี๋ยว เราเอาเจ็ดร้อยเนี้ยวัดใจต่อไหม ฮะมันเดี๋ยวมันไม่สุดนะขอเพิ่มเป็นเบ็ดสี่สิบเลยแล้วกัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้เบ็ดยี่สิบเข้าไปแล้วสามสิบเข้าไปแล้วสี่สิบจะเข้าโบนัสหรือเปล่าถ้าไม่เข้าห้าพัน ห้าพันนี่ถอนจริงๆแล้วไม่เล่นแล้วครับทุกคนถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆเนาะก็ถ้าเราพยายามที่จะขึ้นแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆก็เอาไว้เถอะครับทุกคนได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ จะมาไหมเนี่ย เออตวบตวบตวบโชโช โอ้โหเรียบร้อยแป๊บเดียวร่วงหมด ไม่น่าเลยครับทุกคนโอ้โหกลับมาเป็น ห้าพัน เหมือนเดิม เกือบเข้านะครับเนี่ยดอกสุดท้ายเนี่ยเบ็ดสามสิบหก โอเคไม่เป็นไรครับเอาไว้เท่านี้ดีกว่าทุกคนเราเล่นกันมายาวนานแล้วเหมือนกันนะเป็นสิบนาทีได้นะครับเนี่ยก็สรุปแล้วนะครับทุน สองพัน กำไร สามพัน เท่ากับว่าเราถอน ห้าพัน นะครับโอเคก็ได้เป็นเศรษฐีต่อไปนะครับไม่ได้เจอกันนานจัดเต็มกันให้ไปเลยนะครับทุกคนโอเคก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูปกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจให้เศรษฐีต่อไปนะครับผมโอเคแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมเป็น Tomorrow วี หนึ่ง นะครับใครเห็นแล้วกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกสักเกมไหมวันนี้ช่องทุนหนักเอาอีกสักเกมหนึ่งเดี๋ยวไป พี จี บ้างโอเคเดี๋ยวเจอกันนะบายครับผม